จังหวัดอุดรธานี ขอบคุณมายังคุณพ่ออุดม ผู้ใหญ่บ้าน บันท่า
ว้าย
เพิ่นว่าปีหน้าจ้างต่อว่าสั่น
ท่านได้เลิกอยู่
เอาไปพบพ้อกันใหม่ ขอบคุณไปยังผู้รักษาความปลอดภัยทุกท่านทุกอย่าง ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
เพชรลำเพลินเพชรเพชรเพชรลำเพลินเพชรลำเพลินเพชรเพชรเพชรลำเพลิน
สวัสดีแฟนๆหญิงชายแรงใจขอบคุณเหลือเกิน
ที่มอบให้เพชรลำเพลิน
ที่มอบให้เพชรลำเพลิน
ขอเชิญชวนม่วนตามสบายขอเชิญชวนม่วนตามสบายเอาฮอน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 เอาฮอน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 ออกมาพอนยืดเส้นยืดสาย
หน้าเขาตามสบายหน้าเขาตามสบายตามสไตล์ของเพชรลำเพลินตามสไตล์ของเพชรลำ
โอ้ยดีเด้น้องเอาเสียงเอิญจากเพชรลำเพลินเชิญก่อนเชิญมวนใจไม่ทวนเอาให้มันเกินเกินเดินหน้าอย่าถอยแฟนใหญ่น้อยออกมาปล่อยลีลาแฟนใหญ่น้อยออกมาปล่อยลีลาเพชรลำเพลินเอามาปล่อยกันวันนี้ เอาแซ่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  เอาแซ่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 ใส่ลำเพลินใส่เสียงดนตรี พินแคนลอยดนตรี พินแคนลอยดนตรีนี่แหละของดีดนตรีอีสานนี่แหละของดีดนตรีอีสาน เอาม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 า เอาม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 าเพชรลำเพลินมาสนุกสนานมาให้หัวใจเบิกบานมาให้หัวใจเบิกบานสืบสานตำนานลำเพลินบ้านเฮาสืบสานตำนาน ลำเพลินบ้านเฮา ขอนำเจ้าอีสานสูงเฮาเชียร์เอาไว้แน่มักใจแท้ๆนำเจ้าสู่คน ขอเริ่มต้นฝากซื้อหรือเสียงเป็นสำเนียงลำเพิ่นละเอิดมาวอนเว้า รับเอาเป็นลูกเป็นหลานรับเอาเป็นลูกเป็นหลานฝากผลงานสู่ห้องหัวใจ ชื่อเสียงยังไม่ดังไกล ชื่อเสียงยังไม่ดังไกลแต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์แต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ ขอแค่ส่งแรงใจด้วยขอช่วยอยู่ได้ไปเป็น จะสร้างผลงานให้เห็นจะสร้างผลงานให้เห็นสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลินสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลิน หากใจเยอะน้องเพชรลำเพลินรวมใจเก้ายางขอแฟนเพลงยังยืนอยู่ข้างสิขอก้าวต่อไปขอฝากไว้ ซื้อเพชรลำเพลินขอฝากไว้ในซื้อเพชรลำเพลินให้แฟนๆพาเดินโด่งดังในเด้อเจ้า ให้โด่งดัง แน่เด้อ เจ้า
สวัสดีครับ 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 นี่ครับ ขอบคุณได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ นี่ครับ การันตีจากท่านเจ้าภาพครับ สวัสดีครับ
ขอฝากไว้ในซื้อเพชรลำเพลินขอฝากไว้ในซื้อเพชรลำเพลินให้แฟนๆพาเดินโด่งดังในเด้อเจ้า ให้โด่งดัง แน่เด้อ เจ้า
ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจขอบคุณเจ้าภาพพี่น้องชาวบ้านธาตุเบิดบ้านพี่น้องชาวพินเด้อพี่น้องชาวอำเภอพินสุขุมสุขนขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆนายด้วยนะจ๊ะน่ารักจริงๆค่ะขอบคุณน้องๆวัยรุ่นทุกๆท่านด้วยน้องๆวัยรุ่นนะคะวันนี้สุดยอดจริงๆนะคะขอบคุณคณะกรรมการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวของในงานทุกๆท่านทุกๆฝ่ายเด้อเมาอย่าขับง่วงอย่าขับนะจ๊ะนะจ๊ะคืนนี้เจอกันบ้านหนองสองห้องอำเภอเมือง บ้านหนองสองห้องตำบล
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ายบกหวานนะคะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายพี่น้องเฮา
เดี๋ยวให้เลือกก่อนครับเดี๋ยวมา
อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง
แม่นี่เนาะต้องถามกันว่าว่างบ่
โชคดีตลอดปีมั่งมีตลอดไปจ้าจ้า
ครับผมขอบคุณท่านผู้ใหญ่อุดมนะครับและทีมงานคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับเดี๋ยวย่างไปหาอยู่กองด้วยกันบ่ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ โอ้เต้ยลาฟ้าแจ้งเลยนะครับ อันนี้ เกือบ1 โมงเช้าครับ ถือว่าลง สถิติบันทึกความทรงจำเลยนะครับวันนี้เจ้าภาพจ้างต่อ นะครับบ้านธาตุ ตำนานม้าคำไหล อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ เอาติดตามพี่น้องนะครับ ติดตาม ใน งานต่อไปครับ หลังจากมื้อนี้จบคิวงานนี้แล้วพ้อกันที่บ้าน หนองสองห้องนะครับตำบล ค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัด หนองคายนะครับพบกับทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินนะครับมื้อนี้ ฉะนั้นแล้วครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ติดตามในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทีมงานสมาชิกทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ FC แฟนคลับ ขอบคุณคณะกรรมการท่านเจ้าภาพ วันนี้นะครับก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จนถึงเวลานี้ นะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ในรอบคิวงานของเราเลย นะครับ ที่ทำการแสดงที่เจ้าภาพประทับใจแล้วก็ จ้างต่อนะครับ จ้างต่อเลย นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขอให้เป็นอย่างนี้ทุกงานนะครับ แล้วก็ฝาก อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งเดินทางนะครับ ทุกคนขอความร่วมมือเราทำความสะอาดช่วยกันก่อนนะครับ ถือว่า นะครับวันนี้ มีอุปกรณ์อันไหนแดนเซอร์ไม่ว่าจะเป็น ผู้อยู่เบื้องหลัง เราไปหน้าเวทีนะครับ เก็บทำภารกิจตัวเองเสร็จแล้วไปหน้าเวที แล้วก็บริเวณด้านหลังเวทีกวาดขยะนะครับ ช่วยๆกันก่อนลูกไม่ไกลหรอกวันนี้ ขอความร่วมมือนะครับ
ช่วยกันทำความสะอาดเจ้าภาพขอร้องวันนี้นะคะ ข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วย
เจ้าภาพบอกให้ไป ทำสัญญา เพิ่นบอก
วันนี้ทำสัญญาต่อจ้า
ออกมา โอเคครับขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆลบคำสบประมาทได้ทั้งหมดเลย